สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ฮานอยพิเศษด้วยวันนี้ เราทำแยกกัน ประจำวันที่สองกรกฎาคมนะคะ ตัวเด่นก็คือห้ากับเก้าตัวรองก็คือหกกับแปดเนาะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด หกห้าแปด เจ็ดหกห้า ห้าหกเก้า เก้าแปดเจ็ด จับคู่ก็ห้าหกหกห้า ห้าแปดแปดห้า เก้าแปดแปดเก้าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ นี่ฮานอยเฉพาะกิจเราเข้าไปแล้วนำโด่งไปแล้วหกสาม ผ่านไปหนึ่ง หนึ่งนอย อันนี้ฮานอยพิเศษนะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำลงมา ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ทำดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ